ทอดเดียวไปเลยปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มยาวไปเลย ก็ชั่วโมงเดียว
ดี ยาวเลย
ดีแล้วก็มีพวกไอ้เด็กนั่นมาด้วยพวกเต้นไม่งั้นน่ะตายห่าเลย
อ่า
เมื่อก่อนไอ้ตั้นมาตีอยู่กันลั่นกันไอ้
ไม่รู้ว่ามันมีน่าจะมีบ้างมั้งเมื่อก่อนนะ เริ่ม ตอนนั้นมันยังคุยกับยุทธอยู่ป่ะ
เติมวิปครีม
บอกว่าชวนยุทธมาตีมั้งนะ
เติมวิปสักครู่นะคะ
ตีด้วยพี่ไม่กล้าจะตี
ฮะ
วิปครีมได้เป็นแก้วมีสิบบาทกับยี่สิบ
บ่อยแล้ว
แก้วเนี้ยสิบบาทนะ
แก้มบอก
บีบให้น้องสิบบาทด้วย อร่อยใช่ปะ
หึ
ตั้งกล้องอยู่
โอ้โห
อุตส่าห์แยกไว้
อันนี้ใส่ถุงทานเลยไหมลูก
อันนี้ทานเลยไหมคะ ทานเลย
นะ
ไม่กินนะ
ปิดฝาใส่ถุงให้น้องด้วยสองช่อง
กินอะไม่ลองกินอะ
ครับ
ไม่กินนะ
อร่อยมาก
และบริการตรวจเช็คสภาพรถจักรยานยนต์
เอาอะไรดีโค้กแช่เย็นแก้วใหญ่นะคะ ได้
ไฟหน้า
ครับผมเซเว่นอัพสิบบาทโค้กแช่เย็นหนึ่ง
น้ำมันเบรก
ช้าเลยวันนี้ขอบคุณนะคะ
ไม่กินอ่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไหนปกติก็เห็นกินกับแม่
เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ให้บริการฉีดวัคซีน
เท่าไหร่ป๊อป
ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์สุนัขและแมวที่มีเจ้าของและไม่มีเจ้าของ
เต็ม
โดยไม่เสียค่า
เต็มไม้เต็มมือ
ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ
อันนี้
ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นของชุมชนดอนทราย จะฉีดณที่ทำการชุมชนดอนทราย
เริ่มร้อน
ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สองนาฬิกา
ยี่สิบห้าบาทนะคะ
ใช่ครับ
ใช้ใจอย่างประหยัดน่าจะอ้วกตอนนี้ไม่มีตังค์ เดินกลางร่มอยู่นี่ กูว่ากูจะ ว่าไหม น่ากินละพี่หน่อยแก
ขอบคุณค่ะแก้วสิบบาทนะ
น่าจะซื้อของ ไม่เคยกินได้
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณ